พี่ไบร์ทเปิดไมค์ดิน้องชายของพี่
ไม่ คนอ่อนแอก็ต้องติดตามผู้แข็งแกร่ง
มึงไอปิงมึงเดิน
ว่าไงครับพี่ชาย
ไม่รู้เหรอ
เทไปเลยนะปิงเดี๋ยวพี่เล่นไอ้นี่ให้นะพี่ตัวสองอะ
ได้ได้
พี่นิ้วไม่ไหวแล้วอะ
ก็มาดิครับ
เออเอาหน่อย
ใครไม่ตามพ้องตายนะครับ
64
64อยู่แล้วครับยังไม่ถึงโดด
โอ้โหมีแล้วสี่ทนลง
60 สี่ตี้สี่ตี้
เหรอ
โดน
เฮียสี่ตู
สี่ตัวสองตัวละเอ้ย
สาม
โหโห
ตี
ลงไปน่านมีเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไปเล่นให้มันสนุกเล่นให้มันเป็นเรา
ถ้าบ้านเรามีคือสู้เลยใช่ไหมพี่ไบร์ท
ลุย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 
Let's go
ไอปิงแหกปากหน่อยดิ
ไปน่านมีปะไปน่านน่าจะมีปะ
เออเดี๋ยวกูดูให้ไปหน้ามันมีอยู่แล้วอะไรอ่ะ
มี
น่าเอาแม่งไอ้เหี้ย มากับเราไหมพี่โอ
พี่ไม่เห็นนะ
เนี่ยไปน่านมีไปน่านเห็นปะ
ไปหน้ากี่ตีวะ
ไปนั่นไม่เห็นกลางโลกเอ้ยตีหนึ่งเห็นไปละตีหนึ่งตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ของไม่คูณใช่ปะ
ไม่คูณครับปกติ ได้เอเคว่ะ
เหมือนมีตังเติมแค่นะแค่รอบเดียวอะ
ไม่เขาสร้างแบบปรับนะเว้ยแต่กูไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ
เสือกไม่ปรับตานี้ใช่ปะ
อืม
อืม โอ
บีฮอป้
ยหานี่
ถ้าเราเล่นอันดับดีๆอ่ะเราก็ได้คะแนน
ฮานี่บ่ะเฮ้ย
จะเคมเหรอ
อันดับเยอะนะ
จะเคมไหมหรือยังไง
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปดู
เดี๋ยวผมพามซ่อมนะ
ไม่จนเหรอ
อืมลูกซอง หมอเดียว
เยียปฏิพัฒน์ลงบีฮอปเอ้า บีฮอป
ตัดเนี่ย
โอ้โหวงเราอีกไอ้เหี้ย
โดนสับ
มี flare gun ด้วยไอ้สัตว์
ยิงดิพี่
จะยิงได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแต่เรากลางวงนะเว้ย
ประตูเปิด เฮ้ยมันต้องเอา buggy แน่เลยว่ะพี่ว่า
กูกลัวว่ะพี่ถ้า ผมกลัวแบบยิง flare gun แล้วแม่งมีคนมาหาเว้ยประเด็นอ่ะ
แม่ง free farm ว่ะไปหน้าน่ะ
มีคนลงไปนะเว้ยพี่
อืม
ก็ใช่ไง
ตัวหนึ่งเลยนะ
ไม่
มัน free farm ไง
ที่หนึ่ง
เอาไงจะขึ้นเขาดักไหมหรือจะ
ยังไงผมขึ้น
เฮ้ยมันจะ
เล่น
เขานะ
ออกซ้ายมาแล้วอ่ะปิงมายิงกับพี่ได้ป่ะปิง
พี่ไบร์ทเรารีบขึ้นเขา
ออกทางพี่เหรอใช่ปะ
มันอยู่
Watch out!
ตรงเนินเนี้ย
เคเคเค พี่โอผมวิ่ง 200 เมตร200
ผมขึ้นเขานะ
เมตรกำลังวิ่งไป
เออเออ เออเออเดี๋ยวพี่รอ
หน้าผมมีป่าวะแป๊บนึง
ลูกทำเงียบมาก
มัน free farm ไง รอยิงตรงรถก็ได้นะเว้ยพี่ว่าแม่ ง
Watch out!
พวกนี้มี scope เลยไหมพี่วะ
ผมต้องไปตรงตอน ผมใช้ red dot อยู่อะ ถ้าผมไปกระต๊อบที่เขียวรอยิงได้เว้ยพี่โอใช่ปะ
อืม พี่ไม่รู้ว่ามันออกทางไหน
พี่ไบร์ทต้องดูหลัง
เที่ยวมาละ
อะไรเขาเนี่ย
ดูหลังให้ด้วยผมจะเดินมากระต๊อบที่เขียวเดี๋ยวผมเช็คก่อน
พี่ไม่มีหมวกไหม
ผมกลัววิ่งลงไปแล้วมันเห็นผมว่ะไอ้เหี้ย ตอนนี้มันอยู่ไหนล่าสุดพี่โอขอตำแหน่ง
อยู่ตรงนี้ ติ๊กฟ้า
เติร์ดพี่อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยปิงยิงได้เลยนะเนี่ยแต่รอขึ้นดีกว่า ซ้ำได้ด้วยมีสโคปป่ะมึงอ่ะ
ตรงไหน
ไม่มีมีอะไรต่อมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
ไม่เห็นนะมุมผม
เดี๋ยวรอไอ้โทนี่ยิงก็ได้เดี๋ยวโทนี่น่าได้ยิงอยู่
อ๋อเจอละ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 สามตัวเลยแถวนั้น
มาหนึ่ง
ติ๊กฟ้าสามตัวเลย
ผมต้องค่อยๆคลายพี่โอผมต้องค่อยๆคลายไว้พี่เข้าใจปะ
เออ
ติ๊กฟ้าสามตัวอันนี้ผมชัวร์
ถ้ามันเห็นผมนี่เท่ากับ game over เลยใช่ปะเนี่ย
เห็นมันก็หนีมาทางพี่
ผมคลานอยู่นะพี่โอ
เออ กูว่ามันไม่ออก มันน่าจะออกวงสอง
น้องมุดแคมมานะ
อืม ถ้า
อยู่บ้านนี้
Watch out!
วงประกบเราไปชิดไอ้บาสเลยนะ
Watch out!
กลับเหรอ
Watch out!
ไม่บ้านมันอยู่บ้านหน้าผม
เปล่า ผมไม่มีผมมีแค่ทองใส
บ้านอันนี้ตึกเหลือง เป๊ะเลย ล่าสุดเห็นอยู่ตึกเหลือง
อืม
ฟัง
กูคลานมาแล้วเพื่อนกูถึงป้อมแล้วเพื่อน
วิ่งเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไอ้เหี้ย น่ายิงเนาะ
จะยิงไหมล่ะถ้าเกิดยิงสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ถอยขึ้นเขาเลย
ถึงป้อมแล้ว
เออผมว่าเล่นอย่างนั้นก็ได้
ปิดประตูละบ้านตึกเหลือง
ใจเย็นนะ
แบบยิงซ้ำๆได้
เผื่อมันมา buggy เผื่อผมน้องลากได้
เออ
เฮ้ย
ยิงใคร
มัน
ไปกันเหรอ
อ่ะเฮ้ยมันไฟ GLN
ยิงกัน เอาไหม
GLM
นายซ้าย
เราจะแจมไหมเราจะแจมไหมหรือเราจะ
GLM
ใจเย็นใจเย็นมันยังน็อกหนึ่งอยู่
รอโอเค
จำ
ยังน็อกหนึ่งอยู่ยังน็อกหนึ่งอยู่ ถ้าแจมาเดี๋ยวผมจะวิ่งชน
เฮ้ยเฮียตรง
โกดังนี้ได้เลยเว้ยเข้าใจปะ
Watch out!
นี้ยิงได้วะเอ้ยตรงผมยิงได้นะเว้ย
อืม
แต่แม่งไม่น่าลากได้เอ้ยมันจับบักกี้โทนี่
ปิงเดิน
กูรอเลย
มันอยู่แถวกำแพงเว้ย
เจ้ายัง
อยู่แถวกำแพง
ไม่มาไม่มาเอาไม่มาเอา
Marked a location.
วิ่งไปบ้านวิ่งไปบ้านเนี่ย เห็นปะวิ่งผ่านกลางไปแล้ว
กูต้องใช้ตาเติร์ด
มันอยู่สองชั้นตัวหนึ่งเว้ยกูเห็นชัดเจนเลยบ้านเนี้ย
Marked a location.
รอ
บ้านตึก
ปิงปิ
มันแบบเสีย
เหลืองเลย
งพี่
ปืนแบบ
ปิงพี่เล่นห้อยบ้านนะปิงเข้าใจปะเพราะว่า
โอเครับทราบ
มุมพี่มันจะโดนขวาละ
โอเคโอเคได้ได้
หรือว่าเราอ่ะไปนี่ก็ได้นะเว้ยปิงขึ้นเขาไปเลยก็ได้นะ ปิงขึ้นเขาดีกว่าปิง
อืม แม่งเราทำไมช้าขึ้นเขาเดี๋ยวาปะ
พี่ว่ามันไม่ work ละอืม
ไม่เคยไม่ได้อ่ะ
จะถอยใช่ปะ
มึงรอเกี่ยวไปเลยเดี๋ยวกูขึ้นเขาแทนมึงเองไง
มันอยู่บ้านตรงที่มาร์คเหลืองเลยอะ
อืม
ไม่ใช่กูถอดชุดดีกว่าไอ้สัตว์ชุดกูทุเรศเกิน
ปฏิภาณ
ไปกันอยู่นะไปกันอยู่นะ
อืม
ถ้ามันแบบเสียงปืนนัวๆนี่เราเอาเลยปะหรือยังไง
พี่ว่าโพเราสวยแล้วว่ะถ้าเราเอาเราจะโดนแจมว่ะ
อืม
พี่ว่ายึดโพเหอะว่ะ
ใช่ตอนนี้เราก็
เรารอมันรอพวกหนีขึ้นมาก็ได้นะกูว่านะ
แม่ง แม่งแม่ง แม่งมันเคลมกันอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
รอพวกหนีขึ้นมาก็ได้พี่มีแค่ M16 ว่ะ กระสุน60นัด
ผมมี
ผม
M4 U4
ใช่เหรอ
ผม
คิวบิซัต
M16
พี่ขอยูซี่ได้ไหมมึงเอากระสุนเขียวไป
F16
มาเดี๋ยวไปเลย เทสเทสเทส
อย่าลั่นนะ นออีกหนึ่ง JLM JLM อยู่ฝั่งนู้นเว้ยฝั่งนี้คือนายตัช
ฝั่งนี้คือในตัดใช่ไหม
กูอยากยิงแฟร์ชิบหายเหี้ยเพราะแม่ไม่มีของคุยอะไรเลย ผมไปฟาร์มบ้านน้ำตาลแล้ว
ถ้าเผื่อมันถ้ามัน
อืม
ไปเดทไปฟาร์มซ่อมก็ได้นะ
วิ่งขึ้นเขามาคือผมเอาเลยนะเว้ย
ทำกันได้เดี๋ยวผม
ถ้า
โอเคป่ะพี่โอ๊ตถ้า
มีของอยู่
มันปล่อยมาถึงพี่ได้ก็ปล่อยถ้าเกิดคิดว่าได้ชัวร์ก็เอา
มันมาเช็คผมอะผมเอาเลยนะเว้ยถ้ามันวิ่งมาส่งเราอะถ้าวิ่งมาส่งตรงผมอะ
ตัดสินใจเอาเลย อืม
ถ้ามันวิ่งมามึงบอกแล้วกันเดี๋ยวพวกกูจะได้ไปช่วยได้
อืม
มันวิ่งอยู่แถวกำแพงติ๊กฟ้าเหมือนเดิมเลย
ปิงยังไงก็ต้องมองทางขวาไว้ปิง
ปล่อยมันปล่อยมัน มองอยู่มองอยู่
ที่ผมเสียซ้ายบนมายิงผมชิบหายเลย
ไหนตรงไหน
ผมวันเติร์ดอยู่ไง
อ๋อมันมาไม่ได้โทนี่
โอเค ดูน่ารักต่อใครต่อใคร
โอ้ยเหี้ยมึงคำรามก็เบาๆหน่อย
โอ้โหวงอยู่ต่อด้วยไอ้สัส อยู่เฮ้ยวงต้องไปนะรอดักฆ่ามันไหมผมว่ามันไม่อยู่นานหรอก
อืม
หรือมันจะอยู่ต่อยังไม่รู้เลย
เฮ้ยข่าวนี้ไปซึมก่อนได้เปล่า
เราจะซึม
ติ๊กฟ้า
รอวงปิดว่ะไอ้เหี้ย
โทนี่พี่ว่าออกเหอะโทนี่
ต้องห้อยอ่ะ
อ่ะงั้นผมออกได้
ขั้นบนอ่ะต้องมาเยอะเว้ย เราซึมเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าไหมพี่ว่านะ
เออโอเค
เราเน้นอันดับหน่อยก็ดีคะแนนอันดับมันก็เยอะเหมือนกัน
ลึก ลึกกว่านี้ได้
อย่าเอา
ซึมไปโซนไหนน่ะผมว่าเราเล่นเข่าไม่ได้นะเว้ยเพราะผมเข่าเราเข่าน้อยมากอะ
ลึกกว่านี้ได้
บ้านไหมล่ะบ้านก็จะโดนยึดอ่ะ
เรา ยังไงอะ
บ้านใต้เขาอะนะ
ไปกลางวงก่อนอ่ะเออไปเถอะ
ไม่รู้อะ
ไปบ้านนั้นอ่ะแล้วห้อยเข่าไว้อ่ะ
คือของพวกมึงของพวกมึงพอเล่นเข่าปะล่ะผมไม่มีอะ
ถามว่าพอไหม
กูไหวอ่ะกูไหวอ่ะ
ไม่พออ่ะ
เฟิร์สอะเฟิร์สอันเดียวเองอะ
พี่ใคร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 ไม่พอผมว่าไปฟาร์มบ้านล่างเลย
เออก็ไปเล่นติ๊กฟ้าก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องขยับยากวงหน้า
อืมต้องห้อยอ่ะเดี๋ยวผมห้อยให้ก็ได้บนเขาเนียนๆเลย
เดินอย่าเดินอย่าลายเดียวกันดิจำเบสบอกได้เปล่า
Let's go
เดินกระจายหน่อย
ไม่มีสมองสักลูกนะ
มีเน็ตแกนเน็ตลูกเดียว
มีเนี่ยระเบิดสอง
สมองโลเดียวเอง จ้าขวาเยอะไม่ได้เลยแม่ง ซ้ำแน่ไอ้เหี้ย
จะไปรวมติ๊กฟ้าใช่ไหม
อย่า
จัดไป
เพราะว่าเขาเนี้ย
ไม่เห็นประตูเปิดนะ
ถ้ามันไอ้นี่มันจะโดนตุ๋ยเว้ย แต่เราต้องมีคนห้อยอ่ะ
ทำให้ก็ได้
ผมเข้าแล้วนะ
ขาดแค่สโคปอะแค่นั้นเอง
ผมมีคูณสองให้เอาปะ
ไม่เอาไม่เอา
มีมอไซค์คันหนึ่ง
ผมไปที่สุด
ไปอ่านวงด้วยไป
เนี่ยแหละ
แต่คราวนี้นะ
ปิดตู้ได้ไหม
พี่ไบร์ทพี่มี flare ไหมเนี่ยยิงเลยได้ไหม
ปิดประตูด้วยนะ
เออผมว่ายิง flare ได้ปะ
พี่โอยิง flare ไหม
แต่งหลังผมนะระวัง
อืม
ก็ ระวังให้ด้วย
พี่
คือเราจะไม่มีของเล่นเว้ย
ผมยิงนะ
อย่าโดนนะ
อืม
ผมยิงนะ จำเป็นเลย เราเล่นเพื่อเข้ารอบปะ
เย็นลือ บ้านติ๊กส้มดูไปได้ปะ
ใครมีกระสุน เออบ้านติ๊กส้มมาหน้าไป ไปบ้านติ๊กต้มติ๊กส้มติ๊ก
ประตูเปิดหมดแล้วอะประตูเปิดหมดแล้วประตูเปิดหมดแล้ว
บ้านนี้ก็สวยนะพี่ว่าแต่ว่าเราต้องหากักว่ะ พี่ต้องเล่นเขาไอ้ปิงอะ เล่นไอ้ปิงสองคนบ้านสองคน
ได้
ใครมีศูนย์เทาป่ะขอศูนย์เทาหน่อยดิ
ไม่มีเลยอะเล่นศูนย์เขียว 40 40 เอง
มี 60มี 60กระสุนเขียวมี110เอาป่ะมีแม็กดำต่อ
ศูนย์เขียวไปศูนย์เขียวไม่ได้ใช้ศูนย์เขียวไม่ได้ใช้แม็กดำด้วยเอา
น้องขอ 20 พอ น้อง เออมาผมเอาที่พี่โอผมเอาที่พี่โอ
ขอศูนย์เทาหน่อย
พอละ
แม็กเทปเลย ไทม์โฟ แม็กดำสองอันนะ
ปิงนอนตรงไหน
หินหลังหิน ตอนเนี้ยผมเล่นมุมเดียวผมแม่งกลัวหลังเปิดเอ้ยหลังผมเปิด
ถ้ามีอะไรถ้ามีอะไรก็วิ่งลงมาเลยนะแต่พี่เล่นคู่กับปิง
หลังผมเปิดผมนอนหลังผมเปิด
ขวากูเล่นได้ป่ะวะโอ้โหเฮี้ยมุมเฮี้ยจัดกูไปละโชคดี
ใช่ไหมโคตรเหี้ยเลยจริง
เออ งั้นมึงห้อยคนเดียวแหละ
โอ้
ๆอืมอืมได้ได้
คือถ้ามันล้อซ้ายมาเรามันเสร็จเราเลยนะผม
ไอ้แฟร์มาแล้วนะจะเก็บเปล่า เก็บก็ไปเก็บแล้วมองให้
เก็บ
ผมเก็บ ตอนนี้เก็บเลย
มองให้หน่อยนะจะเก็บมานะ
อืม
เออมีเอดับกับลูกซอง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นดับ
เอดับคือผมมีแค่คูณสองอ่ะไอ้เหี้ย เชื่อเอาเกาะเปล่า
เอามาเทรดได้ปะล่ะมึงก่ออะไรอ่ะ
เชื่อ มาเกาะสามมา
ไม่ใช่ก่อที่มึงทิ้งอ่ะ
เกาะสอง
เออเอาก่อสามมา
พี่เก็บเกาะให้ผมดิเก็บเกาะเอาพี่ไม่มีเกาะเลยเหรอ
เอาไปเอาไปเอา
อ่ะเอาละ เอาละ ผมเก็บเกาะสองเฮ้ยวงเรานะ
วงเรา
ยังไง
เฮ้ยไบร์ทพูดถึงเราจะมูฟไปนี่ดีไหม กล้ามูไปเลยดีไหม หรือว่าจะไปซึมก่อนคนนึงไปจะไปดูก่อนไหม
ได้ เดี๋ยวไปซึม
เออ
ให้ปิงไปซึมก็ได้น้องเวเนี้ยปิงเห็นปะ
ปิงไปเหอะว่ะปิงอยากเข้าตรงนั้นเลยกูว่านะ
เฮ้ยผมว่า เราไปติ๊กเขียวเอาไหมอ่ะ
ก็มาแทนผมคนนึงอ่ะมาแทนผมดิ
พี่ว่าฟ้าเข้าง่ายนะ
พี่เอาไปแทนผมดิหินนั้นเลย
แต่เขียวคือเราเห็นเลยนะเว้ยพี่เราซูมเช็คได้เลยนะเว้ย
มัน
เดี๋ยวผมไปแทนเห็นปิงไง
หินนั้นไม่ต้องแทนก็ได้นะเว้ยกูว่านะ
ถ้าฟ้าผมว่าน่าจะโดนเนี่ย
ขวายิงกัน
เฮ้ยเขานี่มา
มัน
ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วนะ
ไปซึมไปทางปิงเลย
ผมตามปิงไปนะ
ผมเดินขึ้นเขานะ
ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
เข้าเลยได้ป่ะปิงถ้าประตูปิดมึงเข้าเลยได้ป่ะ
หลังมาแล้ว CRM
กูวิ่งอยู่
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเข้าก่อน
เออหลังมันมาแล้วไง
เขายึดเขาได้นี่โคตรสวยเลยนะ
ประตูเปิดแล้ว
สรุปจะเล่นบ้านหรือเล่นเขา
เล่นบ้านสองเขาสองกูว่า work
ผมเล่นบ้านให้
น็อกน็อกน็อกหน้าต่างน็อกหน้าต่าง
ปิงส่งปิง เอาหนึ่งปิง
ใครเล่นเขาผมเล่น
กู smoke ให้ลูกหนึ่งกู
บ้านกับพี่ไปป่ะล่ะ
smoke ให้ลูกหนึ่งการพลาด
เคลียร์บ้านเคลียร์บ้านก่อน
ล็อกแล้ว
เคลียร์บ้านก่อน
เดี๋ยวเราสามคนเคลียร์บ้านก่อน พี่เอาห้อยไว้
ปิงไม่ต้องรอเลยแล้วไปเลย
ไปเลยไปเลยรีบเดินกล้าเดิน
ปุ๊บ
ยังไม่เห็นใครยังไม่เห็นใคร เราน่าจะมาถึงก่อน
เงียบห้องไหนเงียบ ห้องไหนเงียบไม่ได้
ผมว่าวงนี้เราอย่าแยกเลยไหมพี่โอผมว่ามีโอกาสเสี่ยงเยอะว่ะ
งั้นก็เล่นบ้านสองบ้านหลังละคนเลยดีไหมเพราะว่าเขาไงก็กดให้เราอยู่แล้วนี่
ได้เดี๋ยวผมเล่นกับพี่
ผมเล่นไก่ปิงอะใช่ปะ เชื่อให้ผมอยู่กับต๊อบตาบอดปะเนี่ย
เฮ้ยวงเราคือแบบก๊อตมากเลยนะมีแต่คนกดให้เรานะเว้ย
แต่ผมมีเอดับคูณสองอะดิไอ้เหี้ย
เฮียได้ในแค่ห้องในบักซัด
เล่นเท่าที่มีแหละ
พี่โอ
ว่า
พี่โอมีกระสุน7ให้อีก30
พี่เอา
บ้านผมแม่งวิวใครไม่ได้เลยเฮียได้แค่ตาบอดอ่ะ
วิวไม่ได้ก็ออกไปหาที่วิวเลย
ฟัง ใช้เสียงฟังไหมล่ะ นึกออกปะใช้หูฟังฟัง
ถ้าใช้เสียงฟังไม่ได้ก็ใช้นี่ก็ได้ปิงหามุมไหนที่มองเคลียร์
แม่งเปิดทุกทางบักซัด
พี่มองติ๊กฟ้าได้
มองหลังได้ <laughs> มองต้องปิดมุมหนึ่งมองมุมหนึ่งอ่ะ
พี่มองทางนี้ได้
ผมปิดหลังได้เอ้ยผมมองทางที่หลังได้ถ้าเขาบนสุดอะ
เนี่ยผมมองโซนเนี้ยได้โซนส้ม
เนี่ย พี่แบร์ต้องช่วยผมมองอะเพราะผมมีหน้าต่างรูเล็กนิดเดียวเอง
จะแม่ลั่นดิกไอ้ซัด
เก็บปืนสิขำ
หวาน หวานฉ่ำเลยดินแดนเนเวอร์แลนด์เลยเฮีย
ช่างแม่งจะได้รู้ว่ากูอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นเวเก๋าอะไอ้สัส ฟีดนิ่งนะ
ผมว่ามันไฟพอน่าจะชนะแล้ว
เออนิ่งมากเลยนะเว้ย
ไบค์คิดวงต่อไปด้วยนะเว้ยไบค์
ไม่เชื่อ
JLM อยู่เขียวลงมาไอ้เหี้ย
เอาหนึ่ง เนี่ย
ผมว่าไอ้เหี้ยทางบูทแคมป์น่าจะมาทางควาลี่ไอ้เหี้ยไม่มี
แล้วเขาบนหัว
เขาอ่ะแหละแม่งตอดกันยับยับคอยดู
น่าไอ้ตี้ ว่าผมว่าตี้เยียน่ายิงกับไอ้เหี้ย GLM ว่ะผมพนันเลย
แต่กี้ก็เยียก็ไฟกับใครอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ถ้าเกิดเราไม่มีคนห้อยบนเขาข้างบนอ่ะพอแม่งมีตรงนี้มาเราจะขึ้นยังไงวะถ้าเขาแม่งกดไม่ได้อ่ะ
ดูกันก่อน
แต่เคสสูงกว่านะ เฉียบ
เฉียบ
เฉียบเลย
เฮ้ยมันวงต้องเฉียงขวาเว้ยเพราะมันกินน้ำเว้ยสังเกตดู
ใช่ กูเชื่อมึง
วงมาทางเราวงมาทางเราชัวร์วงมาทางเราเว้ย
ยังไง
มึงดูวงมันกินน้ำดิเห็นปะ
เออ งั้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ยสวย เวก็อตเลยเฮีย
ช่วยคิดกันด้วยคิดแผนที่ในใจกันไว้ ทรัพยากรมีอะไรบ้างอ่ะ
รอตบเขาอะ
แต่เขา
สโมพี่
รอตบเขาอะ
มันยังเงียบอยู่เลยนะเว้ยพี่
น้อยว่ะ
โขบเราไม่มีเลยแต่ปืนเราหนักแค่นั้นแหละเห็นปะ
นี่บ้านนี้มีละสีเขียวมีละ
โอเคโอเคโอเคเจ็ดน่าจะเป็น GLM ปะวะเฮียสันนิษฐานไปก่อนเลย
พี่ว่าต้องมีคนตีบ้านพวกเราแน่
ชัวร์ มาดีครับกล้ายัดผมก็กล้าเอาไซก้ากระแจกเอ้ยแจกอะแจกไซก้า
โอ้ยเหี้ยนิ้ว
ไซก้ามันนั่นเดียวชุดเกาะสามตายปะวะ
ไม่ตายต้องเบิ้ลปังปัง
มีปลายเปล่า ปลายปืน
นะ ไม่มี
ปลาย
พี่
เข้าหลังเราเงียบอยู่นะ
ต้องใส่
เงียบอยู่เงียบอยู่
นะเก็บเสียงอะ
พี่ดูทางนี้อยู่ไบร์ทต้องมองเวไปอ่ะไบร์ทน่าจะมีเวในใจแล้วล่ะ
เออต้องมองแถวๆติ๊กต้องมองแถวๆนั้นแล้ว
หาที่ในใจแต่ละคนหน่อยดิ
วะตรงผมแม่งยากเพราะว่าตรงผมที่ในใจเป็นเหลืองอะมันยาก ต้องเคลียร์หลังให้ขาดก่อน
มองไม่มีว่ะที่ในใจไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านแม่งกลางวงชิบหายเลย
ซึ่งแม่งบ้านเรากลางวงไว้
อุ้ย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 
อะไรไบร์ท
พี่แค่ถ้าที่ในใจก็เข่าหลังผมอะ
มันมีตรงนี้ไม่รู้ด้วย
เล่นได้ปะล่ะ
เฮ้ยทางควารี่มาติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าทางควารี่ไฟกัน
ผมไม่รู้ว่าข้างในมีเปล่า
อ๋อมันเป็นถ้ำเคฟมันเป็นถ้ำเคฟ
มันเป็นข้ามมันข้ามตรงนั้นอะ
ผมขอเสี่ยงเข้าไปนิดเดียวได้ปะ
ไปเดไปดูดิ อย่าเข้าลึกนะ
ไม่ลึกไม่ลึก
เฮ้ยติ๊กฟ้าเอาเอ็กติ๊กฟ้าเอาเอ็กกับ GLM ไฟกันว่าละเฮียต้องตีกันไอ้สัส
พี่ให้กูไปช่วยรับบ้านมึงหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องกูไหว
บนเขามี
เฮ้ยบนเขามาละ
ตรงนี้มาตรงนี้มา
เคมาเคมี
พี่โอรอดพี่ไบร์ทรอดป่ะน่ะ
ไม่พี่ไม่โดนอะไรเลยมันไม่ได้ยิงพี่พี่อยู่ในถ้ำโง่ๆเลย พี่มาฟังเสียงว่าใครจะลงมาในถ้ำเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ยึดตรงนี้ได้พี่จะมองตรงนี้ได้นึกออกปะ
ฟังนะฟังนะต่อเวต่อไปอ่ะเข้าวงหนีเราลำบากแน่นอนคุยกันให้เยอะนะว่าเราจะทำอะไรกันดีเข้าใจปะ คุยกันให้เคลียร์คิดไว้เลยตอนเนี้ย
ได้
ว่าเราจะทำอะไรกันดี มันลำบากแน่ๆแต่เราจะผ่านไปด้วยกัน
โอเคป่ะ
บนเขา
เค
เขาเยีย
เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวผม
ซีนาย เคปเยียเคปเยีย
ดีแล้วบนหัวดิเอ้ยมีคนวิ่งมาตรงนี้ยิงฟรี
ไม่เห็นเลย โอ้โดนไปสองนัด ข้างถนนใช่ป่ะอีกแล้ว
ใช่ใช่ต้นไม้นี้
อยู่
มันต้องไปไฟกับเยียมันต้องไปไฟกับเยียใช่ผมดิ
อยู่หินอยู่หินอยู่หิน
ทำโมละ
เดี๋ยวเยก็ต้องยิงมันให้เราปะ
วิ่งละวิ่งละ เหมือนจะตี้เยียปะ
ขอบ้าน
เฮ้ยได้นะ
วงผมอะมาเล่นตรงผมได้ปะ
ได้
มาเล่นตรงผม
แต่
ออก
ได้ปะ
พี่ว่า
ยาก
เราต้องกักบ้านนี้ไว้ปะไม่งั้นเราจะ
ไอ้เหี้ย รอล็อกตรงไหนอ่ะ
ต้องห้อยเฮียผมต้องห้อยวะเออ
โดนปะวะ ไม่ปิงไม่ต้องห้อยปิงมารวมดีกว่าเวปิงอ่ะถ้าปิงจะห้อยปิงมาห้อยบ้านนี้ดีกว่า
เฮ้ยล็อกบนหัวหน่อยได้ปะ ตรงไหนปิง
ไม่ตรงมุ้งยิงไม่ได้ LCD LCD ติ๊กเหลือง
เออผมจะข้ามไปล็อกให้หน่อยได้ปะผมจะข้าม
เฮ้ยต้องไอ้ใบเล่นได้นะเนี่ยโคตรสวยเลย
ผม
ฮัลโหลผมจะข้ามล็อกให้หน่อยได้ไหม
ดีเลย์เกมแล้วผมดีเลย์เกมแล้วผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน
ไอ้เหี้ย
เออข้ามมาเด
มึงข้ามมาเลยกูไม่โดนมึงข้ามมาเลยกูไม่โดนกูไม่โดน
พี่ล็อกให้ไม่ได้พี่ล็อกให้ไม่ได้ เล่นแค่ตรงนี้ได้ไม่ต้องลงไปทำ
กู ต่อซ้ายไปแล้วต่อซ้ายไปแล้วเฮีย
มันไม่ได้สนใจเราไม่ได้สนใจเรา เข้าไปข้างในได้นะเว้ย
มันคือหลุมเว้ยไปทางนั้นอะ ไม่ข้างบนหัวมันกดเราได้ไม่ต้องเข้าไป
ไม่ต้องเข้าไปเรา
ข้างบนเราก็จะโดนมันกดนะเว้ย
ไปหาคิวทางนี้ดิ เราไปหาทางนี้ไม่เดี๋ยวเรา
ไอ้ปิงพี่อยากไปห้อยบ้านล่างได้ปะวะ
ไปเลยไปเลย
ขอ save นะเวเนี่ยขอ save นะอย่าเพิ่งโดนซ้ำน็อกนะ
เฮ้ยเขาหนูมาลงบ้านปะวะ
เหี้ยไฟอ่ะ
เฮ้ยบ้านมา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  บ้านเก่าเรา
ช่วย
ตรงไหน
กูออกบ้านเก่าเราเลยบ้านเก่าเราเลยสวย
น็อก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 
ทำให้
สวย
ตายตาย
พี่กลับแล้วนะพี่กลับแล้วนะพี่กลับแล้วนะเดี๋ยวพี่โดนขัง
มันต้องมีอีก
เควิ่งมา
เขาต้องมีอีกตัวหนึ่งเขาต้องมีอีกตัวหนึ่งพี่
มึงรอ steal kill ไปโทนี่กูจะวิ่งเข้าไปหา
โอ้โหเหี้ย
วง
เฮ้ยได้อยู่ค่อยๆขยับสิ
มีสมองกี่โล มีสมองกี่โล
มีสมมติกี่ลูกคุยกันหน่อย
ไม่มีเลย
ลูกเดียวลูกเดียว
ตัดต้นไม้เนี่ย
ใบ ต้องหาลายเดินใบหาไปเลยเดี๋ยวพี่ดูหลังให้
โห เราต้องอ้อมขวาวะ ไม่เดี๋ยวเราชิดซ้ายไปเรื่อยๆได้ไหม
บ้านมันตันปะวะ
ตรงเนี้ย
ได้
ยังไม่ไปนะเว้ย ต้นไม้ตรงนั้นเลย
เออ อ่านจังหวะดีๆเคลื่อนกับ
ผมวิ่งเลยนะ
timing อ่ะเคลื่อนไปเลย
ตรงไหนวิ่งไป วิ่งไป พี่โอหลังเจ็บนะ
เออซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
โอเค
หาที่เล่นหาที่เล่น
หาที่เล่นนั่น
ตรงไหนพอเล่นได้บอกเลยนะ
เดินหน้า
Location.
เออ ซ้ายมี
พี่
รอ
ปะวะ
ไบร์ทอย่าวิ่งขึ้นมาขวา
ก่อนได้ปะ
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายชิดซ้ายชิด
มีเยียไง
Watch out!
ตรงนี้
ห้อยไปเลยปิงห้อยไปเลยเดี๋ยวพี่ล่อให้กูเชื่อใจมึงนะ
โอ้โหโดนหิน
โหตรงนั้นไม่ได้เอ้ยตรงไปโทนี่เล่นได้ปะวะ
ต้องมานอนอ่ะ
โอ้ยโทนี่
สโมกได้ปะ
ไม่ตรงผมไม่อยู่ในวงตรงผมไม่อยู่ในวงเดี๋ยวผมดูให้ยังไม่มา มันออกทางนี้มันออกทางนี้
ระวัง GLM นะเว้ย
โอ้โหเขาเห็นนะ
มึงโยนเลือดไว้กูเลยมึงโยนเลือดไว้กูเลย
รถอะ
กูไปเก็บ
สวยปิงปั๊มยา
ไม่ได้เพื่อน
พี่เขายุ่งอยู่นะเยียเขายุ่งอยู่นะ
ชุบได้ปะ
น่าจะได้ต้องสโมกอะ
พี่ไม่มีสโมกเลยดิ โอ้ยเหี้ยปิงน็อกด้วยมึงคานมาหากูมึงคานมาหากู
กล้าใจจุบไปยัง
เอาไปคันไปอยู่
เขาล็อกแล้วพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่โอไม่ต้องไม่ต้องผมคาไปหาไม่ได้แล้วเขาล็อกขาดตรงนี้นะ
ต้องสโมกว่ะ
ปิงมีเลือด
เขาวิ่งมาลงแล้ว
เขาวิ่งออกซ้ายเขายังวิ่งออกซ้ายยังวิ่งยังอยู่เขายังวิ่ง
ปะพี่ขอเลือดหน่อยพี่ขอเลือดหน่อย
มีสองมีสองมีสองแล้วผมมีสองเอ้ยผมไม่ได้คิวผมไม่โดนคิวผมตาบงผมตาบง
เข้าอยู่วงเลย
โยนเลือดหน่อยโทนี่
พี่เขายุ่งอยู่บัคสโมก พี่ปล่อยผมเลยปล่อยผมเลยปั๊มยาไปก่อน
เออกูหลบอยู่
เยียเขาโดน เยียโดนสองเขาต้องกลับไปช่วยเขากลับไปช่วยนะ
รอใจเย็นใจเย็นกูนิ่งอยู่ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ผมไม่มียาดิพี่ชุบมาก็เท่านั้นแหละ
เออเล่นไปเถอะไอ้เหี้ยดีกว่าไม่มีเล่น
เราเอาอันดับเลยได้ปะยังไงโดนสวนชุดเดียวก็ตาย
เดี๋ยวผมจะ นี่เดี๋ยว
ใช่
อะผมอะ
ผมจะคานไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะคานไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าอะไรผมจะเอาของไปให้ ตรงต้นไม้นี้น่าจะถึง
เอ้ยมึงหยุดต้นไม้นั้นไปเลย
ปึ๊บโอเคได้อยู่ตรงผมอยู่ในวงนะตรงที่ผมตายอะ
เออ คราวนี้เรายิงขวาดิ
ขวาแล้วสโมก
มันไฟกันเว้ย
โท
เฮ้ย
เก็บ
นี่โทนี่
เรา
ฟีดเก็บฟีดเก็บฟีด
โทนี่โทนี่มึงกล้าหน่อยดิกล้าไปที่ศพผมหน่อยคนนึง
เก็บฟีด
พี่โอไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละแค่นั้นแหละโทนี่ชิดต้นไม้ซ้ายไปเลยน้องมันไม่ขึ้นซ้ายหรอก ขวามา
ตรงนี้นะ
ไม่ยิง
ข้างหลังข้างหลังมาขวา หลังหินนะ
สวย
คานมาโทนี่กล้าคานมากล้าคานมา
เขาซ้ำเขาซ้ำเขาซ้ำเขาเมื่อขวาสองตัวตี้เขาไฟกับเยียนะ
พี่โอ
พี่เอาอันดับเลย
ฟัง
อืม
3-1ป่าวะ
อืม
เยียก็โดนซ้ำเยียก็โดนซ้ำเออ3-1ครบแล้วพี่
สามหนึ่งสามหนึ่งนอนซ้ายตรง ที่มันหญ้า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 อันนี้
พี่โอมีระเบิดครับ ปล่อยเลย
ล็อกวงหนึ่ง
ขวา
เฮ้ยเอ้าคุณตี้เหรอ
เบาเบาเบา
พี่รอยิง
โอ้ยเย็ดแม่
สวยสวยแล้ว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 พี่
กูขอโทษว่ะกูน่ายิงตัวนี้ กูจะซ้ำศพ
ไม่เป็นไร สวยแล้วโทษเหรอพี่
กูกะจะเอาคิวด้วยเฮียโทษว่ะทุกคน
ผมไม่น่าเดินขึ้นไปซ้ายเลย สวยแล้วสวยแล้วเราได้คะแนนอันดับอยู่
โอ้พี่น่าจะเอาไอ้ตัวนั้นน็อกนะ
ไม่กูนึกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเข้าใจป่ะถ้าเกิดพี่ยิงตัวนี้เสร็จอะพี่ได้คิวอีกตัวหนึ่งไงโหกูขอโทษว่ะ
ทำไมใช่ อืมมันล่อผมว่า